บนนภา สุดกระเพาใจที่จะไปถึง ได้สุดตาก็เพียงทางหนึ่ง หัวใจแดดที่ถึงพานาพึงพันพันแม่นวลน้อง แก้มน้องงามน้ำแดงกว่าใคร ใจนี้สมนภัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงกาตา ดาราดวงดาวดวงไหน วอนผู้ชายทุกคนเดินผ่าน ที่ใจน้องมาไม่เคยวอนที่ลมพัดพาหัวใจ ถึ
ข้าวตังร้องเพลงให้ใคร
งไปถึ
ร้องเพลงให้ใครฟังลูก
งไปถึง
<laughs> ร้องให้ใครฟัง
วัว
วัวมันอยู่ตรงไหน ชี้ให้ดูหน่อยสิครับ อืม
ควายเหรอ
อืม
ไม่ใช่วัว
จ้ะ
ใช่วัว
<laughs>